สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีชาวสองล้อด้วยนะวันนี้ พบกันรีวิวมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกของผมนะครับผม วันนี้เราอยู่กับหลายคนเห็นปุ๊บ ต้องรู้แล้วนะ มอเตอร์ไซค์ที่เป็นกระแสที่สุดณเวลานี้นะครับ กับ Zontes 368G อันนี้รถผมเองนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะฮะ มีคุณภรรยาเป็นสปอนเซอร์นะฮะ ก็เดี๋ยวนี้จะมาพูดถึง Zontes นะครับ 368G หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่า เลขรหัสตรงกับเลข CC แน่นอนนะ 368 CC ก็ขิงสุดในคลาสแล้วตอนนี้นะครับ ถามว่าขิงแค่ไหน เอาเป็นว่าพูดตรงๆคือดีกว่าทุกเจ้าในตลาดนะฮะ ที่เหลือก็เหลือระยะเวลาพิสูจน์ตัวเองก็คือเรื่องอะไหล่หรือว่าบริการหลังการขายนะครับผม อันนี้พูดถึงศูนย์ใหญ่นะ หรือว่า ศูนย์บริการนะฮะ ไม่พูดถึง เซลล์แล้วกันนะ <laughs> นิสัยเป็นบางคนนะฮะ ก็ 368 cc นะฮะ อุปกรณ์ที่ให้มาติดกับรถนี่ ทุกคนที่กำลังดูอยู่นี่อาจจะงงนะว่า ให้อะไรติดกับรถมาบ้าง รถผมตอนนี้นี่ ของเดิมนี่แทบจะเป็นชุดสีนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยว <laughs> แต่ว่าใกล้เคียงกับของ เดิมที่สุดก็คือเปลี่ยนแค่อะไหล่แต่งบางอย่างนะฮะ ก็คือจริงๆแล้ว ได้รถมาใหม่ๆนี่แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปชมแล้วกันว่า Zontes ของผมแต่งอะไรกันบ้างนะ โดยเดี๋ยว เริ่มจาก ช่วงหน้าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้ต้องขออภัยด้วยนะ รถผ่านไปผ่านมานะ ไมโครโฟนยังมาไม่ถึงนะ เดี๋ยว ไปชมกันด้านหน้านะฮะ ว่าเริ่มตั้งแต่ด้านบน ว่าเปลี่ยนอะไรแต่งอะไรไปแล้วบ้างนะฮะ เดี๋ยวเริ่มกันที่ด้านหน้ากันเลยนะ ที่เห็น แปลกไปอย่างแรกเลยนะฮะ นี่เลย ชิวหน้า อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะ ได้ยินเสียงแล้วก็ ถามว่าของเดิมให้มาดีอยู่แล้วไหม ดีอยู่แล้วนะฮะ แต่ บ้าบอเองนะ ก็ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทโดยประมาณนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาคือ การ์ดไฟหน้า อันนี้ก็ 1,200 ถึง 1,400 นะฮะ แล้วแต่ร้านค้าแล้วแต่เรา ว่าจะได้มาจากไหนนะครับผม นะ แล้วก็ต่อไปเป็น กระเป๋าเดินทางแบบทัวริง อันนี้ก็มีราคาให้เลือก มากมาย ก็ สำหรับคู่นี้ ของยี่ห้อ GS ADV นะ คู่นี้จะอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนะฮะ แล้วก็ ช่วงล่าง อันนี้โช้คเดิมนะฮะ ข้างในก็เป็น สปริงเดิมยังไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ แล้วก็ระบบเบรกอันนี้เปลี่ยน แค่นี้นะครับ เป็นปั๊ม Brembo M50 นะครับ ไม่รู้ว่ารุ่นถูกหรือเปล่า ก็สายเบรกสายเดิมนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยน นี่ อันนี้ก็คือช่วงหน้าคร่าวๆแล้วกันนะ เดี๋ยว นี่เป็นช่วงหน้าด้านหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดู ด้านหน้าอีกจากอีกมุมหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง มาดูมุมนี้นะฮะ เมื่อกี้บอกไปแล้ว เห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะฮะ อย่างกับหนวดกุ้ง ก็คือกระจก ตัวนี้เป็นกระจกแต่งก็ ที่จริงมันจะอยู่ ที่ติดกับก้านเบรกเลยนะ เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะแบบว่าถ้า ขับไปที่รถโล่งๆนะฮะ ก็จะ เป็นการลู่ลมนะฮะ ถามว่าทำแบบนี้แล้วจะมองเห็นได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันต่อนะฮะกระจกตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 600-700 นะครับ แล้วก็ต้องมี บาร์เสริมนี้เป็นเสริมติดจอ อันนี้ก็จะประมาณ 500-600 นะครับ แล้วก็ตัวจอของผมเป็น จอ Android Auto ตัวนี้ซื้อมาพร้อมกล้อง หน้าหลัง แต่ว่า หลายๆคนคงรู้นะว่า 368G ตอนนี้มีกล้องหน้าหลังมาแล้ว ผมเลยเอามาติดเป็นซ้ายขวานะฮะ ก็เป็น กล้องรอบคัน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูแล้วกัน นะฮะ โอ้ลืมกุญแจ เดี๋ยวเอากุญแจมาเปิดให้ดูแล้วกัน แล้วก็ ลงมานี้ก็จะเป็นลำโพง ถามว่าติดลำโพงทำไม ก็อยากได้นะ แล้วก็เวลา ออกทริปบางทีใส่หมวกแล้วเปิดเพลงในหมวกอย่างเงี้ย ในบลูทูธที่หมวกอ่ะ มันก็อาจจะเสียงแบบ เสียงดังรำคาญหู เราเปิดตัวนี้ เพื่อให้มันคลอคลอไประหว่างขับนะ 120 ก็ยังได้ยินอยู่นะครับ ดังลั่น แต่ว่ารายละเอียดเสียงมันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าลำโพงแบบ ในบ้านแน่นอนนะ เพราะว่าเสียงมันดังมากเวลาเราขับรถ ลำโพงตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ 8,000 บาท แล้วก็ค่าติดตั้งอยู่ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ มาในส่วน ต่อไปที่เมื่อกี้ติดค้างกันไว้ว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นกระจกตัวนี้นะฮะ นอกจากจะมุดได้ดีขึ้นแล้วก็เป็นเพราะตัวนี้ Brembo Italy นะฮะ เกิดจากประกับแฮนด์ที่ติดมากับปั๊มเดิม ติดหูกระจกไปด้วยนะครับตอนถอดแล้ว ก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้พร้อมกระปุกปั๊มนะฮะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ข้างละ 10,000 กว่าบาท ปึ๊บ ก็ ทำให้หูกระจกหายไปก็เลย มาใส่ตัวนี้ เมื่อสักครู่ที่พับให้ดูแบบนี้ ว่าเอ้ย ไปทริปต่างจังหวัดแล้วทำแบบนี้ลู่ลมแล้วจะมองรถข้างหลังเห็นยังไงนะฮะ ถ้าต่างจังหวัดก็เป็นการ์ดแฮนด์ตัวนี้เลย พร้อมกระจกมองข้างนะฮะ พออ้าปุ๊บมันก็จะกว้างเข้าไปใหญ่ แต่ว่าถ้าเราขับต่างจังหวัดถนนโล่งๆนะ อันนี้ก็ช่วยได้ในการมองรถหลังนะครับ ทำให้ข้างหน้านี่ ไม่ต้องกางออกแบบนี้ลู่ลมไปได้นะ ถามว่าช่วยไหมก็นิดนึงแล้วกัน ในส่วนต่อมาเห็นเด่นเป็นสง่าเลยนะฮะ อันนี้ กันสะบัด ดูยี่ห้อกลับหัวนิดนึงนะ โอลินนะครับผม หรือว่าเออร์ลิน หรือโอเลี้ยง ก็อันนี้ราคาอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทแล้ว แล้วแต่ส่วนใหญ่ผมจะกดมาจาก ออนไลน์ทั้งนั้นนะฮะ ตามใช้โค้ด พร้อมกับขากับจับกันสะบัดนะฮะ อันนี้ จาก PMG หรือ PGM จำไม่ได้นะ เดี๋ยวขึ้นให้ทุกคนแล้วกันนะฮะ ขาจับก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,800 บาท ไม่รวมค่าติดตั้งนะ ค่าติดตั้งก็เดี๋ยวทักเพจไปเลยนะ อยู่ประมาณ 800 บาทถึง 1,000 ก็ การสะบัดตัวนี้ถามว่าช่วยอะไร ช่วยให้เท่ฮะ <laughs> หยอกหยอกเวลาไปทริปอย่างเงี้ยกล่องหลังมันก็จะมีปัญหา ทำให้หน้าส่าย ก็อันนี้ก็ลดลงมาได้นิดนึง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ แลกกับเงิน10,000กว่าบาท ถามว่าต้องไหม ผมก็มองว่าไม่ต้องนะฮะ แต่ว่าถ้าใครอดใจไม่ไหว กับความเท่ก็ต้องเสียเงินนะ เหมือนผมนะฮะ อันนี้ก็ อีกหนึ่งข้าง อิตาลีเหมือนกันนะฮะ นี่ โอเค กระปุกก็ รวมมาในชุดแล้วนะ ประมาณ10,000กว่าบาท ไม่รวมค่าเปลี่ยนนะ ค่าเปลี่ยนก็หาร้านเราได้ ร้านที่ผมเปลี่ยนก็เวทดีไซน์นะ อยู่ในเส้นสายไหมกรุงเทพนะฮะ ราคากันเอง มาต่อไปในส่วน ด้านหน้าจบไปแล้ว ที่เห็น รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็จะเป็น พวก นี่กันรอยถังน้ำมันกันรอยข้างๆนะครับ ตัวนี้ชุดนี้ก็จะ1,000กว่าบาท หรือว่าเพื่อนๆเลือกเป็น ส่วนๆได้เลยนะ อยากจะได้ส่วนถังอย่างเดียว อยากจะได้ส่วนข้างๆเหมือนผม ก็ ลองดูครับ ต่อมาเป็นชุดด้านหลัง นี่ ก็จะเห็นปกติเขาก็จะเป็นปี๊บ3ใบกันนะฮะ แต่ว่าของผมจะเป็นปี๊บ55 ลิตร 1 ใบแบบสไตล์แคมปิ้ง ถามว่าแคมปิ้งตัวนี้คือยังไงก็คือเปิดตัวนี้ออกมาได้ ป๊าบกางเป็นโต๊ะนะ เวลาเรา ไปแคมปิ้งหรือว่าไป ในสถานที่ที่ต้องยกออกมาเป็นโต๊ะแทนนะ เก็บไม่ได้ละ ต้องใช้2มือเก็บนะ เดี๋ยวเก็บแป๊บหนึ่ง แล้วต่อมาก็คือใบนี้ 7,000 กว่าบาท ก็แล้วแต่แบรนด์เลยนะฮะ นี่อ่านว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาเป็น ใช้คำว่า กล่องข้างนะฮะ เผื่อ ใครไม่อยากติดกระเป๋า หรือว่ากล่องปี๊บที่มันใหญ่เทอะทะก็จะเป็น ไซส์นี้ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน นี่นะ ป๊าบเปิดออกมา ก็จะเป็นกล่องเปล่าๆอย่างนี้นะครับ ใส่ของได้นิดหน่อย ก็ผมจะเอาไว้ใส่ของ service แบบว่า พวกอุปกรณ์ช่างสว่าน หรือว่าตัวหัวบล็อกอะไรอย่างนี้เวลาเอาไปออกทริปนะ ซ้ายขวา แล้วก็จริงๆก็จะมีกระเป๋าพาดไปฝั่งนู้นอีก2ใบใส่เสื้อผ้า ก็ตัวนี้อยู่ชุดละ กล่อง2ใบ 3,000 กว่าบาท แล้วก็ขาจับ อีก 2,000 กว่าบาท ตีว่าประมาณ 6,000 กล่องสำหรับกล่อง อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วน ท้ายด้านบนของผมแล้วกัน มาต่อกันที่ท้ายด้านล่างนะครับ เห็นเลย อันนี้ คอไทเทเนียม ขึ้นงานมานะครับ ราคาประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ก็เพื่อนๆก็หาร้าน ได้เลยตาม ใกล้บ้านหรือว่าตามสะดวกชอบดีไซน์ของร้านไหน อันนี้ก็บอกเขาว่า ไม่ทำเครื่องนะครับ แต่ว่าอนาคตอาจจะทำ ชาม เปลี่ยนชามทำ remap เขาก็เลย พี่เจ้าของร้านเขาก็เลยบอกว่า เดินท่อให้ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับปลายท่อก็จะเป็น งานเทียบนะครับ เพราะว่า งานแท้ไม่มีปัญญาซื้อนะ รุ่นนี้ก็จะเทียบมาจาก Akrapovic ที่ตรงรุ่นของ H2 นะครับ ราคาของแท้จะอยู่ที่ 80,000 ถึง 100,000 นะฮะ สำหรับงานเทียบเราก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบหมื่นนะ ก็ตีซะว่า 10 เท่าที่ได้มานะ ก็เป็น คาร์บอนเบา คาร์บอนแท้สำหรับผมก็ ใช้ไปก่อนอนาคตไปทำไส้ข้างในใหม่ก็ น่าจะโอเคนะฮะ มากันต่อ นี่ในส่วนของปั๊มหลังนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น ปักข้างของ Brembo นะฮะ ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ 4,500 บาท เมื่อกี้ปั๊มหน้าไม่ได้บอกนะ อยู่ประมาณ 8,000 บาทนะครับ แหมนอกจากรถขิงแล้ว อะไรก็ หมดตัวเหมือนกันนะ อะไรแต่ง แล้วก็มาเป็นโช้คหลังของ YSS นะครับผม G Modic นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะฮะ ถ้ารุ่นท็อปจะมีไฮดรอลิกปรับตรงนี้ก็อยู่ที่ ตัวนี้อยู่ที่ 14,900 นะครับผมสองข้างนะ ก็นุ่มนวลในสไตล์ของ YSS นะฮะ ก็ถามว่า หลายคนถามว่าทำไม ติดกันสะบัด Öhlins แต่ว่าไม่ติดท่อ เอ้ย ไม่ติดโช้คของ Öhlins เหมือนกัน เพราะว่าโช้คของ Öhlins ก็เท่ากับได้กันสะบัดกับได้โช้คหลังมาแล้วนะ <laughs> ก็เลยต้องแบ่งปันกันนะฮะ อย่ามาจมอยู่ที่เดียวอันนี้ก็เป็น ปลายท่อด้านหลัง นะ เดี๋ยว ไปดูกันต่อว่ามีอะไรอีกไหม สำหรับด้านนี้ก็ ไม่มีอะไร นอกจาก กรองอากาศนะฮะ เปลี่ยนใหม่เป็นพลาสติก 3D ขึ้นรูป ถามว่าช่วยอะไรนะฮะ รถ ก่อนแต่ง ความร้อนของเครื่องยนต์ที่มาตรวัดนะจะอยู่ที่ประมาณ 90 เวลาเราขับไปเรื่อยๆอยู่ที่ประมาณ 92 พอเปลี่ยนกรองเปลี่ยนท่อแล้ว ความร้อนจะอยู่ที่ประมาณ 80 82 ลดมา 10 องศา ถามสำหรับผมนี่คือ เยอะมากนะ ก็ช่วยให้ เวลาเราเร่งแซงหรือว่าขับ อะไรแล้วเครื่องก็จะทำงานได้ ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ไปบวกบวกเอาเองแล้วกันนะว่า Zontes 368G คันนี้หมดไปเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเรามาฟัง เสียงลำโพงกับ เสียงท่อดูนะว่า มันจะดังประมาณไหน เดี๋ยวเรามาฟัง เสียงลำโพงนะฮะจาก อันนี้ GoPro แล้วกัน เมื่อสักครู่เป็นโทรศัพท์มือถือถ่าย เดี๋ยวเราลองฟังดูว่า เสียงดนตรีของลำโพงคู่นี้นะ ดังไปนิดนึง เอาใหม่ พยายาม เพลงที่ มีเบสสักนิดนึงแล้วกันนะ อันนี้เปิดอยู่ที่ 50% นะครับ โดยประมาณเนี่ย ถามว่า 50% ตัวนี้ มันจะ boost เบสขึ้นได้อีกนะฮะ โดยกด EQ ตัวนี้ 1 ที เปลี่ยนเป็นอีก step หนึ่ง 2 ทีเป็น step หนึ่ง แล้วทีที่ 3 จะดังที่สุดนะ อันนี้เอาไว้สำหรับขับรถ อย่างที่ผมบอกว่า
เหมือนตัวฉันล่องลอยในอวกาศ
เบสมันก็จะหายไป
ออกจากดาวโลกไปไกล สู่จักรวาลที่แสนกว้างใหญ่เหมือนลืมหายใจในสุญญากาศ
ประมาณนี้นะ
เมื่อลอยเหนือท้องนภาหลุดไปในห้วงเวลา
เวลาขับรถก็จะ ไม่ต้องอุดอู้ในหูนะ ช่วยได้ ใช้เงินแก้ปัญหา ต่อไปเราฟังเสียงท่อตัวนี้ที่ทำมานะครับ